เผยกลางรายการ 2 นักแสดงเปิดใจในรายการนี้ต้องบอกว่าหลายคนคงจะรู้จักกันดีค่ะ นางร้ายสายธรรมะคุณกิ๊กมยุรินทร์ควงเพื่อนซีอย่างทงทงทงมกจกเล่าจุดเริ่มต้นเส้นทางความสนิทที่มากกว่า 20 ปี จากคนที่เกลียดขี้หน้า คู่หู คู่สายบุญ วันนี้ทั้งคู่จะมาเปิดใจนะคะผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ค่ะ โดยเจ้าตัวก็เผยนะคะว่าก่อนหน้าเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเลยนะ รายการกำจัดจุดอ่อน เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงเราคิดว่า acting เวลาที่ให้สัมภาษณ์เขายัง keep แมนอยู่เลย เวลาใครถามเขาก็เป็นไหมเราบอกว่าไม่เขาเป็นผู้ชายต้องเองก็บอกแปลกใจมากที่ต้อง keep เพราะว่ามันทำหน้าที่ไง คือไม่งั้นมันออกสื่อไม่ได้ อยู่กับเขาเราไม่แอ๊บแมนนะ เราก็ปกติของเราธรรมชาติ เขาก็ไม่รู้ไม่สนิทกันเท่าไรตอนนั้นไม่ชอบขี้หน้ากัน ตอนนั้นเนี่ยตบได้ตบเลยนะ ที่เกลียดเพราะเขาเป็นนางร้ายเราก็ฝังใจ คิดว่าไม่แตกต่างจากในละคร อีกอย่างทีมงานนัดเราถ่ายรายการผีบอกไม่เกิน2 ทุ่ม มายุรินเธอก็มาเที่ยงคืน เพราะว่าทีมงานนัดเที่ยงคืน เราไม่รู้ความจริงมาก่อนว่าทีมงานนัดเขาตอนไหน เราก็แบบไม่โอเคกับเขา คิดว่าตัวเองเป็น ใครทำไมจะมาสายขนาดนี้ แต่ไม่ได้พูดนะ จนผ่านไป10 กว่าปีจึงได้รู้ความจริงว่าทีมงานเนี่ยนัดพี่มาก่อนเวลา ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเกลียดหน้ากันมาตลอดเลยจริงหรือไม่ น้องธงเองบอกต่อค่ะหลังจากนั้นเองคือมาอยู่ด้วยกัน 2-3 เดือนยังเกลียดขี้หน้าอยู่นะ เข้าฉากกันก็ไม่ชอบขี้หน้า ต่อบทก็ไม่ชอบ เราไม่อยากจะร่วมงานกับเขา คือแล้วคุยกันยังไงถึงโอเค พี่สาวป่วยมะเร็ง เราทุกข์ใจมาก คนในกองคุยกันว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบเข้าวัดเข้าวาทำบุญ เราคิดว่าเขารู้จักหลวงพ่อเก่งๆ อยากให้พี่สาวหาย ก็เลยเข้าไปคุย โดยทางด้านของสาวกิ๊กเองเธอก็บอกนะคะว่าเหยื่อน่ะติดเบ็ดแล้วจะพาเข้าวัดไปปฏิบัติธรรม ส่งบุญให้พี่สาว ลืมไปว่าโกรธเขาไปปฏิบัติธรรมเอาธรรมะมาสอนพี่สาวให้เขาอยู่กับความทุกข์เป็น ปิติก็คือแบบว่าปลื้มมากเลยนะ ดีใจมากทุกช่วงชีวิตที่พี่ธงมีทุกข์เราได้อยู่กับเขาก็ต้องบอกว่ากว่าจะมีวันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆเลยทีเดียวเลยค่ะ